มาแล้วน้องยูจินกดให้เลขกลางไลฟ์แม่เจนนี่โค้งสุดท้าย กลายเป็นขวัญใจของแม่ยกทั้งประเทศไปแล้วสำหรับน้องยูจิน ลูกสาวสุดน่ารักของเจนนี่รัชนกหรือ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคลหลังก่อนหน้านี้ใบ้เลขจนพี่ป้านาอา ได้รับโชคกับทั่วหน้ามาแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ล่าสุดในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบหก นี้เจนนี่ก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของ และพูดคุยกับแฟนคลับตามปกติด้านเจนนี่ก็ได้ให้น้องยูจินกดแป้นเลขในโทรศัพท์ซึ่งเป็นเลขสามตัวตรงๆ นั่นก็คือเลขสอง สอง ห้างานนี้ทำเอาผู้ชมที่รอชมต่างแคปภาพกันรัวๆเพราะดูเหมือนว่าน้องยูจิน จะให้โชคส่งท้ายปีอย่างแน่นอน